ตอนที่สิบนะครับพูดถึงค่าชดเชย นะครับ ในกรณีที่ทำงานด้วยกันมาหลายปีนะครับ ถ้านะครับให้ออกนะครับโดยไม่มีเหตุผลอันสมควรเนี่ยนะครับ นายจ้างต้องจ่ายค่าชดเชย ค่าชดเชยหรือค่าตกงานนะครับ การจ่ายค่าชดเชยเนี่ยนายจ้างต้องจ่ายค่าชดเชยให้แก่ลูกจ้างซึ่งถูกเลิกจ้างโดยคำนวณจากค่าจ้างอัตราสุดท้ายนะครับ โดยจ่ายนะครับ ตามระยะเวลาทำงานทางต่อไปนี้นะครับ ถ้าทำงานหนึ่งร้อยยี่สิบวันแต่ไม่ครบหนึ่งปีต้องจ่ายเท่ากับค่าจ้างสามสิบวัน ครบหนึ่งปี แต่ไม่ถึงสามปีเก้าสิบวัน ครบสามปีแต่ไม่ครบหกปีจ่ายหนึ่งร้อยแปดสิบวัน ครบหกปีแต่ไม่ครบสิบปีจ่ายสองร้อยสี่สิบวันนะครับ ทำงานสิบปีขึ้นไปจ่ายเท่ากับค่าจ้างสามร้อยวัน นะนะครับอันนี้นะครับนายจ้างต้องจ่ายด้วยนะครับถ้าลูกจ้างทำงานมาครบระยะเวลาที่กำหนดนะครับ การจ่ายค่าชดเชยนะครับ การเลิกจ้างที่นายจ้างต้องจ่ายค่าชดเชยนะครับ นอกจากการเลิกสัญญากับลูกจ้างโดยตรงนะครับ ในกรณีที่นายจ้างนะครับ สิ้นสุดการจ้างด้วยวิธีอื่นนะครับ หรือด้วยเหตุอื่นนะครับเช่นไม่สามารถดำเนินธุรกิจต่อไปได้ก็จำเป็นต้องจ่ายค่าชดเชยในส่วนนี้นะครับ แต่นะครับ ลูกจ้างที่มีกำหนดระยะเวลาการจ้างที่แน่นอนนะครับและเลิกจ้างตามกำหนดระยะเวลานั้นนะครับไม่จำเป็นต้องจ่ายค่าชดเชยนะครับ แต่ก็มีเหตุ ที่จะให้จ่ายได้อยู่นะครับหากหากไม่เป็นธรรมเนาะ หรือสัญญาเนี่ยทำไว้นะครับเพื่อให้ลูกจ้างเสียเปรียบนะครับ และการจ่ายค่าชดเชยเนี่ยนายจ้างไม่ต้องจ่ายค่าชดเชยแก่ลูกจ้างนะครับถ้าลูกจ้างทำ อย่างใดอย่างหนึ่งต่อไปนี้นะครับ ผมจะเอามาอธิบายให้ละเอียดเลยนะครับว่าอะไรเป็นอะไรไม่เป็นนะครับเพื่อนายจ้างจะจะได้สามารถ อ้างอ้างอ้างอิงได้เนาะนะครับ ทุจริตต่อหน้าที่หรือกระทำความผิดอาญาโดยเจตนาแก่นายจ้าง ต่อไปนะครับจงใจทำให้นายจ้างได้รับความเสียหาย ต่อไปนะครับประมาทเลินเล่อเป็นเหตุให้นายจ้างได้รับความเสียหายอย่างร้ายแรงนะครับ อันนี้ยาวหน่อยนะฮะฝ่าฝืนข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงาน ระเบียบหรือคำสั่งของนายจ้างอันชอบด้วยกฎหมาย และเป็นธรรม และนายจ้างได้ตักเตือนเป็นหนังสือแล้วเว้นแต่กรณีร้ายแรงนายจ้างไม่จำเป็นต้องตักเตือน หนังสือเตือนให้มีผลบังคับได้ไม่เกินหนึ่งปีนับตั้งแต่วันที่ลูกจ้างได้กระทำผิดนะครับ ข้อต่อไปนะครับ ละทิ้งหน้าที่เป็นเวลาสามวันทำงานติดต่อกัน ไม่ว่าจะมีวันหยุดคั่นหรือไม่ก็ตามโดยไม่มีเหตุอันควร ต่อไปนะครับ ได้รับโทษจำคุกตามคำพิพากษาถึงที่สุดให้จำคุก ซึ่งหากได้รับโทษจำคุกในความผิดที่ได้กระทำโดยประมาทหรือความผิดลหุโทษ ต้องเป็นกรณีที่เป็นเหตุให้นายจ้างได้รับความเสียหายด้วย การจ่ายค่าชดเชยนะครับ การเลิกจ้างโดยไม่จ่ายค่าชดเชย ถ้านายจ้างไม่ได้ระบุข้อเท็จจริงอันเป็นเหตุให้เลิกจ้างไว้ในหนังสือบอกสัญญาเลิกจ้างนะครับ หรือไม่ได้เลิกจ้าง เหตุที่เลิกจ้าง หรือไม่ได้แจ้งเหตุที่เลิกจ้างให้ลูกจ้างทราบในระยะในขณะที่เลิกจ้างนายจ้างจะยกเหตุขึ้นภายหลังไม่ได้นะครับ เนาะอันนี้นะครับอาจจะพลาดนะครับ แล้วก็เพิ่งมานึกขึ้นได้นะครับ หรือนิติกรประจำบริษัทมาเตือนนะครับ แต่เอามาอ้างภายหลังไม่ได้นะครับ